โอ้ยตัวถึงนี่ไหม
ดูความเขียวของน้ำทะเล
อ๋อวันนี้ใช่
มีขี้เมฆด้วย นู่น มากันลิบๆเลย มองไม่เห็นเลย
แล้วไหน
ที่ลิบๆนั่นก็คือ ทีมงานของสมใจเลยนั่นนั่น มาฝนฝนมาหาปลากัน แต่ท้องฟ้าเขียวลิบเลยเห็นไหม ดูลมดูลม
คนละตื้นกันอ่ะ ได้มามาได้เลยก็ยึดเหมือนกับว่า ที่ไหนมันหา
ท้องฟ้าเขียว ต้องถามน้องเพนหามาเลย น้องเพนมาได้หาไม่ตาชาติหาพี่
ว่าในหนังว่าเด็กบ้าง ไม่รู้นี่
ตาตาชาติตาชาติเก่ง
ไม่รู้นี่แกมาให้เพื่อน แต่ทำหลายวันแล้วทำทำหลาย
ให้ได้ของลองกองน้องสาวถ้าไม่ไปเก็บคงจะหล่นมาหมดนางนี้
นี่นี่
ต่อเช้าไหมต่อเช้าไปเก็บได้เลย
ไปไปละ
ต้องถามลุงศักดิ์ไปไม่ไป เก็บได้ไม่ถึงต้น เราแรกไม่บอกไงเราบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แทงปาล์มเสร็จนั่นเที่ยงเดี๋ยวมาน่าจะแล้วก็ได้ได้ได้ว่ะ
เรียบได้เมื่อกี้
เดือด
เทียบได้แปดพันกว่าได้ได้ตันกว่า
แสนว่า
ว่าได้เป็นว่า
ตันกว่า
ว่ามีแสนว่า
พันสองพันสามร้อยโลไม่รู้ลืมแล้ว รอบที่แล้วเยอะกว่ารอบนี้พอแทงไปมันก็จะไวไปไวไปเรื่อยๆ
อ๋อนั่นนะเล่นน้ำอยู่โต๊ะจีบละ
ตัวเล็กแก
นุ๊ก
นั่นแหละ
จ่ายนุ๊ก
หัวแดงไหมเล่า
เดี๋ยวก็พี่นึ่งกันไอ้
ถ้าถ้าหัวแดงตัวเล็ก มัน ใช่ไหมล่ะ
นั่งง่ายอ่ะ
เขาไม่ไปกันลึกตรงนั้นลึกเลย
ก็ก็ไม่ไป
บรรยากาศชายทะเลนี่นะอยากจะมาเที่ยวก็ต้องมาหาปลาด้วยจะได้ไม่เสียเวลา เออเขาลากลาก อันนี้ อันนี้เขาลากเข้ามาแล้วนะนี่ลากเข้ามาแล้ว ฝ่ายนู้นก็ลาก นู่น
อุ้ยนี่อุ้ยที่กันเลย เออนี่นั่งเอง
ล้มแม่
เที่ยวชุดเลย
คอยดูนะนางนี้จะได้เท่าไหร่ นี่คนละเจ้ากันนะแต่ว่าเข้ามาสนุกสนุกกัน เฮฮาปาร์ตี้ ลมแรงมาก
แบบนี้ ได้แล้วแบบนี้
น้ำทะเลเขียวลิบเลย
ไอ้
น้ำดิ
น่าเล่นกีฬาอยู่ เรียนแบบ
อ๋อไม่ได้เอาผ้าเปลี่ยนนุ่งกางเกงลิงลงเลย
ฮะ
ถอด ถอดตัวนอกออก
มันร่อยแล้ววะละ
ไม่ใช่รื้อ เออไม่เห็นชายหาดเลย เขาอาบแดดแล้วไม่ใช่เขานุ่ง
อ่าน้ำเริ่มดำปุยแล้วมั้ง
นู่นไอหัวแดงไปนู่นแล้วนู่นอยู่กับพ่อมัน
เนี่ย
ตัวเล็กอยู่กับพ่อมัน นู่นฝ่ายนู่นเรืออะไรโจ้ลอยอยู่ลำนึงนู่น ก๊อฟนะก๊อฟนะก๊อฟเดินเที่ยวเที่ยวกระโดดอยู่ในริมริมน้ำ
ไป
อืม ก็เขาต่อรองกับเจ้าเล็กแล้วพี่อยากว่าถ้าถ้าเดินลุยมันเดินไม่ไหววะ ขาเน็ตเบ็ดพอเห็นฝนตกเท่านั้นเลยน้องสาวเออมันหายแล้วอ่ะ ถ้าว่าถ้าว่าจะตัดยางนะต้องให้เหยียบเพราะว่าฝนตกห้ากูหายแล้ว ชาติเจ็บหัวหัวเราะกับอาชาติท้องแข็ง อาชาติว่ามันขี้ค้านตัดยางร้อยแล้ว ใกล้แล้วนะใกล้แล้ว เอ้า
ยิงก็ดอก
อ๋อเจ้าเจ้าเล็กยืนอยู่นี่นู
ทางบ้านนี่ไปเล่นน้ำนี่
อ๋อนู่นตาชากับหนุ่มลงไป น่ะ ใช่ รีบๆไปหมดเลย
ไม่เรียกเลย
ดูท้องฟ้าเขียวรอบ
เนี่ย ตีเนี่ย แล้วก็ไป
ลมแรงมาก
ได้
วันนี้มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะเยอะมาก สามคันรถเลยนะวันนี้มาสามคันรถสี่คันรถเลยวันนี้มาเยอะมาก
อ๋อไม่ได้
รอบเลยเกือบรอบเลยนะวันนี้ รอบเลย วันก่อนจะมีที่แจ้งมั่งวันนี้ไม่มีที่แจ้งเลย วันนี้เลยเขาบอกว่าฝนจะตกเยอะ ถึงวันที่เท่าไหร่วันที่สิบไหม วันที่เก้าที่สิบไม่ถึง อ่า
แต่ไม่ยังคงเรือไปนะ
<laughs> เรียนตรงนี้ก็เฮ็ด นั่นนะคือการดึงขึ้นแล้วนะ แต่ไม่รู้จะดูเห็นไหมเพราะมันไกล ไม่มี นางนี้เรา ไม่ได้นะนางนี้ไม่ได้ ไรนี่ต้องขอลงก่อนนะจ๊ะ ไปทางนี้แล้วจ้ะ